เนาะค่ะมื้อนี้
ครับครับ
อ่า
มื้อนี้พาลูกน้องมากู้เขาครับ
โอ
เกี่ยวเขา
้
กู้เขากู้เขา
เออ
โอ้กู้เขา
โอ้
ครับ
เฮาเกี่ยวแล้วแล้วเฮาเฮามัดแม่นบ่ค่ะมื้อนี้
เกี่ยวแล้วแล้ว ครับผมมัน
เซียนใส่คือเก่าบ่อนไม่เข้าลาวหาบคือเก่าบ่
ว่าครับไอ้ลูกน้องผมหลายคนก็ช่วยกันขนเอาเพราะว่าเฮ็ดกินอยู่ใน
ติ อ๋อ
บริษัทนะครับ
ว่ามันเอามาขากระยองมาตั้งแล้วก็เอาไม้ข้าวลาวเสียบเสียบเสียบแล้วก็หาบมาสมัยเก่า
โอ้ เพิ่นเอาใส่เทรลเลอร์เลย
ผมมีผมมีรถลากครับ
มันหมดสมัยแล้วเนาะ
รถสมัยล่ะรถรถขนเขาบ่ได้กินดอกรถเส้นเหลือแล้วอืด
เออ อ่าเอาเข้าบานิกาซิมาเขามาถามสอบถามว่าแนวทางของเสี่ยโชคนี่อ่า ยังเป็นเลขตัวเดิมบ่หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอีหยังครับก็
แล้วก็คือเก่าครับเพราะว่าเอ่อธรรมดาแล้วหลังจากเลขออกผมก็จะ
ครับ ครับ
จะฝันเลย
ครับผม
แล้วก็ผมก็ได้ตัวนั้น ผมก็คือเก่าผม คือยืนยันตัวเดิมครับ
ครับอืม
คือ เลขก็คือเก่า
ครับ อ่า
ครับคันมันเข้าก็พี่น้องป้องไปก็พากันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเอาเด้อครับเด้อผู้ใดเฮ็ดบุญหลายก็ได้หลายคันที่เห็น
ครับครับ
FC เข้ามาเห็นได้
ครับ อ่าแอดมินครับ
แอดมินเพิ่นมาเพิ่นมาหา เออเอาผมก็ยัง
อ่าดีอก
ยืนยันคำเก่าคือเลขผมก็มีแต่แปดหาเจ็ดหาสามหาเท่านั้นแหละครับ
ครับ ครับดีอกดีใจเนาะครับเนาะ
แปดห้าเจ็ดห้าสามห้า
ครับ
อ่า หลังจากเมื่อนั้นที่เสียหายแนวทางมาแล้วอ่าบัดนี้ได้ฝันดีหรือว่ามีอีหยังบ่ครับ มีฝันดีแบบใดนะครับ ที่ว่าเพิ่นมาเขามาสัมผัสเฮาเนาะครับเนาะ
เพราะครับเพราะว่าช่วงหลังจากมื้อนั้นมาผมก็ไปตั้งจังหวัด
โอ้ครับ
ไปตั้งจังหวัดผมก็ไปธุระนะครับ
อืมอืมครับผม
ไปธุระแล้วก็หาแต่กลับมาฮอดมื้อคืนนี้
โอ้
ครับ
โอ้ไปคือเพิ่นก็มีกิจการของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็ไปทำกิจการของเพิ่นแล้วก็บัดนี้
ครับ
ครับเมื่อคืนนี่ฝันบ่ครับฝันดีบ่
บัวครับมื้อคืนข้ามเมาครับ
บ่ฝัน เพิ่นมาซื้อมาหยังบ่ค่ะภูมิที่ภูมิตาเพิ่น
มาซุ่นอยู่ครับ มาซุ่นหน่อยๆแต่
โอ้ซูน
อืม
ว่าบ่ได้ให้หยังเพิ่มเติม
อืม
ซูนแบบใดค่ะ
ครับ
คือ
ลักษณะ
มันเป็นเรือล่างแดหน่อยนึงเนาะ
อ๋อครับผมครับอืม
คือมันมาเพราะว่า อัน เอ่อ <laughs> ตอนกลับมาฮอดอันฮอดอันอูรถนี่ก็ผมก็
ฮอดบ้านอืม
ฮอดอันบ้านสวนนี่ผมก็บ่ได้
ครับ
อันลำลีลำไรปานใดอะนะ
ครับครับ
เพราะว่าปกติแล้วก็จะฝันอยู่ช่วงหลังเหล็กออกอย่างเดียว
ครับ อื
ครับ
มอืม
คือผมซื้อตัวใดก็ซื้อตัวนั้นมื้อนี้เอ่องวดนี้ก็เบิดหลายหมื่นแล้ว
ครับอ่าปกปกติแล้วถ้าเฮาซื้อไปแล้วปุ๊บนี่เฮาก็สิอ่าก็สิเคยเคยถูกมานี่ก็สิบ่เคยฝันอิหยังก็สิเป็นลักษณะแบบนี้แม่นบ่ครับ
ครับคันมันเปลี่ยนแปลงก็คัน
ค่อยสิฝันแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ถ้าบ่เปลี่ยนแปลงนี่ก็สิบ่ฝัน
ก็ผมยืนยันตัวเดิมครับ
ครับ โอ้ครับผม
นี่ฝาก FC ฝากแอดมินฝากหยังก็ผู้ใดอยากเอ่อคันมันมีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
ก็ให้เฮ็ดบุญให้ทานเอาครับเพราะว่า
ครับโอ้เป็น
อืมค่ะ
การถูกหวยถูกเลขนี่ถูกลอตเตอรี่นี่เป็น
ครับ ม มันเป็น
เป็นบุญเก่า
ครับบุญเก่าเฮาเป็น
ครับ
อืม
เงินเทวดาเฮาเนาะครับเนาะ
ครับบัดเทื่อเฮามาสั่งสมบาบารมีนำกันเนาะ
ครับผมครับอืม
เพราะว่าคันมันได้งวดนี้ก็ว่าสิเฮ็ดให้ปู่อยู่
โอ้สิเฮ็ดหยังค่ะนี่
โอ้ครับ
ผมว่าสิเฮ็ดศาลให้ปู่อยู่ครับเฮ็ดเอ
โอ้มีมีโครงการที่สร้างศาลให้ปู่นะครับเนาะ
ครับ อยู่หม่องพ้นหม่องเราอยู่นั่นล่ะ
โอ้ครับ
อันเป็นจั่งใดคือว่าเพิ่นอยู่โพนค่ะเพิ่นชื่อบ่
อ่าลูกน้องทีมฮอดไฟทีมฮอดเกือบเอ่อที่ทีมฮอดเกือบฮอดไฟฮอดแหลมซักบาเนาะแล่นขึ้นไปขอถูกผม
โอ้ โอ้
ครับ
เฮ็ดหยังค่ะ
มันเห็นมันเห็น คนยืน
เห็นคนยืนอยู่โพนน่ะ
ครับเห็นคนยืนแต่ว่าคนกับกับผมก็มาบอกมากล่าวเพิ่นอยู่ดอกว่า
ครับครับอืม
อัน ไอ้ขั้นอยากได้หยังก็มาหาผมพี่
ครับ ครับ
อย่าไปรบกวนลูกน้องลูกหยังเพราะว่าคนบริษัทนี่เป็นคนงานหายากเนาะ
อ่าคือ ครับผมครับครับ
ค่ะ
ลางเทื่อฮอนเวลาหนาสิใส่งานมาแล้วเพราะว่า
อืม
ช่วงหนาแล้วเขาแล้วน้ำนี่ผมก็
อืม
จะเฮ็ดแมคโครเฮ็ดหยังผมต่อนะ
ครับ อืมครับผม
เฮ็ดให้ย่านเขาอยู่นำบ่ได้เด้เนาะ
แม่นครับ
นั่นบ่ครับ
คันย่านละเด็กน้อยบ่กล้าลงมา
เออ ครับอืม
เพราะว่าพื้นที่มันก็กว้างขวางเนาะ
ครับมันหากินลำบากเนาะครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะอืมเพิ่นก็อ่าสิเพิ่นก็สิมาบอกมากล่าวซื่อดอกนะเนาะครับเนาะว่า
ครับเพิ่นเพิ่นก็มานี่ล่ะมีบางคนที่เพิ่นเฮ็ดให้เห็น
ครับ เออ
บางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่ให้เห็นนะครับ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเป็นคนยืนอยู่จั่งใด
ยืนจนมันทิ่มแหลมทิ่มไฟทิ่มเกือบหมดแล้วครับ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ
ผู้ชายครับ
อ๋อ
อืมอ่าที่
ผู้ชายผู้ชายอยู่นี่ผู้ชาย
โอ้แต่งแต่งชุดแบบใดครับ
อันนี้มันว่าใส่ชุดขาวว่าซั่น
โอ้โอ้เพิ่นปูชีผ้าขาวเฮาติหึ
ผมบ่รู้นะแต่ว่าที่ผมเห็นอยู่ตลอด ผมเห็นแต่ผ้ากระเตียวสีแดงเลยผมนะ
โอ้ครับอืมๆๆเห็นเห็นเป็นผู้เดียวมา
ของผมนะ ผู้เดียว อันสีขาวนี่ผมบ่ได้เห็น แต่ว่าลูกน้องนี่เคยมีคนรถสิบล้อจอดเป็นสิบคันนี่เขาก็นอนทั้งรถ
อืมครับครับ
ครับนอนทั้งรถ
อืมๆ
อันขึ้นไปนั่งในเอิกเขาว่าซั่น
โอ้ ไปอำเลย
ขึ้นไปนั่งในในเอิกเขาบัดนี้เพิ่นเลยเศร้าใส่อัน
เออ
อันพ่วงพ่วงอันหยังก็พ่วงไอ้พ่วงพระอยู่
ครับ
หอยอยู่หน้ากระจกเราน่ะ
โอ้ๆครับๆๆอืมๆ
อันเพิ่นก็สั่นหลายเติบอยู่ดอกคนต่างหินครับมา
ครับๆๆ
ก็สิอาจจะเฮ็ดหยังบ่ดีแด้
อืมๆๆ
อืมลบหลู่เพิ่นหรือจังไดก็บ่รู้
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นกำพ่วงพระอันฟาดที่บอก
โอ้
หน้าต่างเลยว่าซั่น
ย่าน
เพิ่นเพิ่น
ว่ามันย้านนี่คือคือกำของพาฟาดออกนี่คือแสดงว่าเพิ่นเหนือกว่าพระอันห้อยอยู่หั่นนี่
บ่รู้ครับ แต่ว่า
เป็นไม่ย่านพระ
อ่าโซเฟอร์น่ะโซเฟอร์มามาถามผมว่า
เออ
เสี่ยครับ อัน อันอยู่นี่เสี่ยเคยเห็นหยังบ่จังซี่นะ
เออๆๆครับ
ผมก็บ่ปากผมก็มีหยังล่ะ ผมก็ว่าอันบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าเมื่อคืนนี่ผมเจอดีแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ ครับผม
ผมนอนบ่หลับเบิดคืนว่าซั่น
อืม ครับ อืม
เจ้าเฮ็ดหยังบ่ซั่นดอก
เออ
เจ้าได้เฮ็ดหยังไป ไปเฮ็ดหยังอยู่นอกลู่นอกทางบ่จังซี่นะ
เออ ครับผม
เพราะว่าพื้นที่ตัวนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ
ครับผมครับอืม
ครับอืม เวลาพวกพวกผมเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วรถที่มาจอดอยู่นี่เบิดเลย
ครับ ครับอืม
อืม
ก็สิเขามาร่วมกันอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับแต่ว่าเพิ่นก็พากันกินเหล้าเมายากันธรรมดาแหละพวกโซเฟอร์สิบล้อเนาะ
โอ้ ครับครับแม่นครับแม่นครับ
เวลาเลิกการเลิกงาน
อืมก็เป็นปกตินะครับเนาะ
แล้วก็ เพิ่นก็เลยบอกว่าก็เลยพาเพิ่นมาออกปากออกว่าว่าเออ อันลูกเต้าได้เฮ็ดอันหยัง
อืม
ที่เป็นการลบหลู่ดูหมิ่นเจ้าถิ่นเจ้าทาง
ครับ
ปู่ย่าตายายเองที่อยู่ ที่เพิ่นนั่นวนเวียนอยู่แถวนี้จังซี่นะ
ครับผม
ครับ
ก็ให้อโหสิกรรมให้แหน่จังซี่นะผมเว้าแล้วเพิ่นก็มือต่อมาเพิ่นก็บ่มีหยังครับ
ครับครับ ครับนอนหลับสบายนะ
นอนหลับสบายบ่มากวนมันอีกแล้วเพิ่นย้านหลายเพิ่นย้านแล้วผมสิหารถมาแล่นนำผมบ่ได้
ครับผม
คือลูกน้องเจอดีทุกคน
ครับสำหรับคนนี้
อ่า
เป็นเป็นบางคนนะครับ
ครับที่บ่ทันได้ฮู้จักเนาะครับเนาะ
เป็น ที่ที่เจอ
จ้ะ
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นก็อาจสิพลาดพลั้งไปครับว่าละ
อาจจะเฮ็ดหยังมันมันบ่ดี
เพิ่นอยากเฮ็ดให้เราเห็น
ครับอืม
เพราะเฮา
ว่าเพิ่นอยู่นำสิเนาะ
เฮาอยู่นี่เฮาไปอยู่พื้นดินหม้องใดแม่ธรณีนี่เฮาก็เคารพ
ครับ ครับผม
ผมสิขุดสิจกหม้องใดผมก็จุดธูปจุดเทียนบอก
ครับ
แม่ธรณีว่าจังซั่นจังซี่อยู่
ครับ
ครับอืม
เราปักเราค้ำเพิ่นเฮาบ่ได้มาลบมาคมมาคูมาง่าเรา
ครับ ครับผม
เฮามาหามาหากินจังซี่นะ
ครับ
นั่นล่ะ
บัดนี้ก็เสียบัดนี้อันที่ว่าเสียสิมีโครงการที่เฮ็ดนี่มันอิหยังก่อนนะครับ
ผมว่าสิเฮ็ดซ้ำสิเฮ็ดบ้านให้เราล่ะไปเพราะว่าบ่อยาก้ให้เราอยู่
โอ ครับ
เออว่าเรา
ไปหันไปนี่
ครับ
ตั้ง
ให้อยู่
ครับครับ
ตั้งศาลเนาะ
หม่องเดียวให้ลูกหลานได้สักการะบูชาซะ
อืมค่ะ
ครับครับ
ครับ
ตั้งศาลเนาะ
ให้ เออตั้งศาลตั้งหยังขึ้น
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
คันคันเป็นโชคดีเนาะคันเป็นโชคดีก็
ครับกันมันโชคดี
โชคดี
สิมีสิมีการบวงสรวงมีหยังบ่เสีย
ก็บ่ฮอดขนาดนั้นหรอกครับก็เฮ็ดธรรมดาเฮาซะก่อน
เฮ็ดนิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับเพราะว่าเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อน
ครับครับ
เพราะว่าเอ่อพื้นที่หม้องนี้มันเฮามันเป็นสายใหญ่เนาะมันหลายไร่
ครับครับ
ถ้าแม่นถ้าแม่นมันหมานดูดูมีโชคมีชัยยักสองวัดสามวัดดีบ่ดีเสี่ยงโชคบ่ได้เฮ็ดดอก FC สิมาเฮ็ดให้
ครับผม
เอา
แมนอยู่ครับ
ครับอืม
บ่ยากครับอันนั้นผู้ใดก็
ครับ
เอ่อ
ก็
ค่อยติดตามเอาครับ
ครับ
ครับก็ติดถามมาเนาะครับนะต่อมา
เอางวดนี้ก็ งวดนี้ก็ย้ำคำเดิมเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไม่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลงมีสามตัวเท่านั้นละ
บ่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ครับอืม
ซื้อไปซื้อมาเอา
ทีนี้ขออนุญาตคุยเรื่องอาการถมที่นะครับ
ครับผม
FC ท่านไหนสนใจที่จะถมที่ขุดสระสามารถติดต่อทางเสียได้นะครับ ผม
ได้ครับผม
ชื่อชื่ออะไรนะครับชื่อ
โชควนิดาครับ
โชควดีดานะครับผม
ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชควนิดา
โชควานิดา
ครับ
โชควนิดา
สามารถโทรหาเสียได้หรือว่าโทรหาทางแอดมินได้ครับผม
ครับผม ที่อยู่เขตพื้นที่สามพร้าวอุดรเรานี่แหละครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือโชควนิดานะครับ
ครับผม
โชควนิดาค่ะ
ครับสามารถขุดสะถมที่ได้ทุกที่ครับได้ทุกอย่าง
ติดต่อได้เนาะค่ะเขตอุดร
นะ
ครับผม
นี้ได้เบิดเลยเนาะค่ะ
ครับผมเขตอุดรนะครับ
ได้เบิดได้เบิดอยู่เขตนี้ก็ได้เบิดแล้วเพราะเขาเขาก็
ค่ะเขตอุดรได้หมดค่ะ
ทำปกติคือรถดำรถแมคโครทั่วไปเขาเฮ็ดนั่นแหละครับ
ครับผมครับ ครับ
ราคานี้มาคุยกับเสียเอานะครับผม
ครับราคาก็ถูกครับ
อืม
ครับ
ถูก
ครับ
ราคาถูกทำได้ คุณอยู่ได้ ผมอยู่ได้ครับ
ครับครับ
ครับผม
ราคา ให้ให้คน ให้คนจ้างกับพ่อใจ
ครับ
ครับผม
คนรับจ้างก็พออยู่ได้ครับ
ครับผม
อืมโชควนิดา
เพราะ
โชควนิดาค่ะ
นะครับผม
เอาไปสีสมทีสมทางติดต่อได้เด้อค่ะเขตอุดรค่ะ
ไปสิถมที่ถมห้ามวัดว่าอารามสิสร้างเจดีย์ขาดดินขาดหยังกับโทรหาเพิ่นได้นะครับเด้อ
ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดห้า
โทรหาเสียได้ ครับผม
ศูนย์แปดห้า
ครับผม
หกห้าเก้า
ครับ
หกห้าเก้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าครับ
ศูนย์
ครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าครับผม
หนึ่งเจ็ดห้าครับ
เสียโชคครับผม
ครับผมครับ
เดี๋ยวโชคโทรหาเพิ่นรถครับ
ครับ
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 วัดว่าอารามอยู่ใจโขงเขตอุดรนี่สิสร้างเจดีย์สร้างวัดสร้างว่า หรือว่าพี่น้อง FC ทุกท่านสิถมดินถมหยังก็โทรหาเพิ่นรถครับเพิ่นของเพิ่นเป็นสิบล้อพี่น้องบ่ต้องห่วง
ครับ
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 ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับอ่าขอขอบคุณขอบคุณเสียหลาย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ๆเด้อครับเด้อ
ยืนยันตัวเก่าเด้
ครับผมครับ
ครับสวัสดี
อค่ะ
โอเคครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ผมครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับผมครับ
ยืนยันตัวแค่
สามห้าเจ็ดครับผม
เอาเอา
โอ้นั่นมีเพิ่มสาม
เอ่อสามตัวเป็นสาม
สามตัวสามตัวจะได้ก็เสีย
ห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดครับผม
อ่า
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ห้าเจ็ดมีเพิ่มนะ
เอา
ครับ
คะ
ครับผม
อ่า นี่ก็คือแนวทางของเสี่ยโชดเพิ่นเนาะครับเนาะ เสี่ยโชคเพิ่นมื้อนี้เพิ่นขายแนวทางย้ำไว้ตัวเดิมครับ คือเพิ่นอ่าบอกว่าเพิ่นย้ำตัวเดิมเพิ่นไปไหว้ถึงถาดพนมเพิ่นไปเที่ยวถาดพนมมาสองสามมื้อที่หายไปเนาะครับเนาะว่าสิมาตามหาแต่มื้อแรกอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ FC ครับ เข้าโค้งสุดท้ายมาแล้วก็ขอให้ FC ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับว่าทางช่องทำเป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ เพิ่นให้แนวทางมา แต่ว่าเพิ่นก็มีเพิ่มเติมคือเลขสามตัวเขามาตัวหนึ่งครับคือสามห้าเจ็ดนะครับเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักหลายสามห้าเจ็ดนี่ครับก็ให้ FC ถ้ามักถ้าว่าถ้าชอบก็ตามเพิ่นได้เลยครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็ขอผ่านได้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่เขามาชมคลิปของไสวพารวย ขอให้ร่ำให้รวยให้ได้เป็นเศรษฐีด้วยครับเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะ FC ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดียามงามครับ